สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวสำหรับคนที่ได้รับการอนุมัติแล้ว แต่ยังไม่ได้ฝากเงิน หรือมีเหตุผลอื่นใดนะครับ ผมอยากทราบเหตุผลว่าทำไม ไม่ฝากเงิน หรืออาจจะไม่มีเงินจริงๆ อันเนี้ยผมออกให้นะ ย้ำผมออกให้ทุกคนเลย ขอแค่คุณสมัครแล้วผ่านเงื่อนไขและผ่านขั้นตอนนะครับ เนี่ยของใครไม่รู้ครับทุกคน เนี่ยเห็นไหมครับ คุณวนๆเนี่ยลงทะเบียนเสร็จแล้วการสมัครเปิดบัญชีก็ได้รับอนุมัติแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็ คุณที่ลงทะเบียนด้วย เบอร์ลงท้ายด้วย 711 แล้วก็ผ่านแล้วนะครับ 595 ก็ผ่านแล้ว คุณปา .com อะไรสักอย่างก็ผ่านแล้วนะครับ คุณลงทะเบียนด้วย 820 ก็ผ่านแล้วนะครับ คุณอิง คุณบีอิงก็ผ่านแล้วนะครับ คุณที่ลงทะเบียนด้วย 931 ก็ผ่านแล้ว 927 นะครับ 596 นะครับ 684 นะครับ 007 นะครับ 911 ผ่านหมดแล้วนะครับ ก็คือคนเหล่านี้นะครับ เป็นคนที่โชคดีมากๆที่ได้รับการอนุมัติ หลายคนนะครับ เขารอการอนุมัตินะครับ 1 วันก็แล้ว 2 วันก็แล้วยังไม่ได้รับอนุมัติ แต่พวกคุณคือคนที่โชคดีมากเลยนะ ที่ได้รับการอนุมัติแล้ว แต่พวกคุณ ผมไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไร อาจจะไม่มีเงินในการยืนยันตัวตน คือมันไม่ได้มากเลย เงินแค่ 1 บาทก็ได้ครับ 2 บาทก็ได้ครับ 3 บาทก็ได้ 4 บาทก็ได้ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนแล้วคุณจะได้รับหุ้นฟรีเลยนะ ทุกคน คุณฝากแค่ 1 บาท 2 บาทก็ได้ แต่ว่าชื่อบัญชีต้องตรงกับที่คุณสมัคร เช่น คุณใช้ชื่อบัญชี นายแดงนะครับ นายแดง นามสกุลดำ สมัคร FVBU แต่คุณก็ต้องเอาชื่อบัญชีของนายแดง นามสกุลดำเนี่ยโอนเข้าไป มันถึงจะเม็ดกัน ดังนั้นถ้าใครชื่อไม่ตรง มันจะไม่อนุมัติ เห็นไหมครับ แต่ในอีกกรณีคือบางคนไม่มีจริงๆนะ 20 บาทก็ไม่มีเลย อันเนี้ยผมออกให้เลย ผมออกให้โดยที่ผมไม่เอาคืนเลย ดังนั้นนะครับผม คุณฝากเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะได้รับหุ้น หุ้นเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทุกคนครับ หุ้นเป็นแบบนี้ครับ มาดูที่ reward ของฉันแฮพอกดมาที่ reward ของฉันปุ๊บ ตอนนี้ผมได้รับหุ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน หุ้นที่ผมได้รับคือเป็นหุ้น NVIDIA นะครับ ก็คือได้มาที่ 11.86 อันนี้ผมฝากเข้าไปแค่ 20 ดอลลาร์เท่านั้น เอ้ย ขออภัย ผมฝากไปแค่ 20 บาท ย้ำ 20 บาท ไม่ใช่ 20 ดอลลาร์ ฝาก 20 บาทได้มา 11 ดอลลาร์ ตีเป็นมูลค่าประมาณ 400 บาท แล้วก็ตัวเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ผมแนะนำข้างบนเนี้ย 11.8 เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำเพื่อนก็ได้รางวัลเช่นกันนะครับ ทำเองก็ได้รางวัลเช่นกัน นะครับ ถามว่าเราจำเป็นต้องแนะนำคนไหมล่ะ ไม่จำเป็น เราแค่สมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนให้ผ่าน ยืนยันตัวตนให้ผ่านแค่นี้ มีเงินฝากหรือไม่มีติดต่อมาหาผมด่วนย้ำติดต่อมาหาผมด่วนผมออกให้ แค่20 บาทผมไม่เสียดายผมแค่อยากให้คุณได้รับ400อันเนี้ย คือผมไม่ได้รับอะไรเลยนะ ผมโอนให้คุณตอนนี้ผมโควต้าผมเต็มแล้ว10 คนเนี่ยผมเต็มแล้ว นะครับต่อให้คุณมาสมัครกับผมผมไม่ได้อะไรแล้ว ผมจะไปได้อีกทีถ้าสมมติว่าผมได้ที่1นะครับผมจะได้รับ 30,000 ผมก็จะเอาเงินส่วนนี้มาแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆที่สมัครต่อผมเท่านั้นนะครับ ดังนั้น นะครับผมก็คือว่า ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่หลายคนรอมากๆบางคนเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเมนูด้านล่างตรงกลางเนี่ย มันขึ้นคำว่าเปิดบัญชี ดังนั้นคนนั้นน่ะคือเขายังไม่ได้รับอนุมัติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้รับอนุมัติมันจะขึ้นแบบนี้ครับไปที่ เมนูตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับผมได้มาแล้วประมาณ120 ดอลลาร์ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่ครับทุกคน 4,062 บาทอันเนี้ยผมยังไม่ได้ถอนเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมาถอนให้ดูว่าถ้าหุ้นมันเข้ามาแล้วจะกดถอนยังไงเนี่ยหุ้นมันเข้ามาแล้วนะปกติแล้วหุ้นมันเข้ามามันจะรอนะครับแต่อันเนี้ยคือมันเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับหุ้นมันเข้ามาแล้วเนี่ย ทุกคน หุ้นมันเข้ามาแล้ว นะครับ หุ้นมันเข้ามาแล้วทุกคนมันไม่ได้ยากอะไรมากมายทุกคน นะครับ <coughs> แล้วทีนี้วิธีการฝากเงินก็ไม่ยากเลยครับเนี่ยไปที่เมนูแล้วก็ไปที่ฝากเงิน นะครับไปที่เมนูเสร็จปุ๊บไปที่เมนูตรงกลางเนี่ยเมนูตรงกลางมันจะมีโลโก้ของบริษัทนะครับแล้วก็กดไปที่คำว่าฝากถอนเงิน แล้วก็กดคำว่าฝากนะครับแล้วก็กรอกจำนวนเงินนะครับ คุณจะกรอก1 บาทก็ได้หรือจะกรอกให้มันดีๆหน่อยก็ได้ก็คือ35 บาท35 บาทตีเป็นเงินประมาณ1 ดอลลาร์นะครับประมาณนี้คุณก็กดสร้าง QR code เนี่ยข้างล่าง แล้วคุณก็ นำ QR code ตัวนั้นนะไปสแกนแล้วก็โอนพอโอนเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้ครับสำเร็จนี่เห็นไหมครับผมฝากไปแล้ว2 ครั้งเนี่ยผมทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูเนี่ยไปดูได้เลยนะครับผมทำให้ดูแล้วนะครับอันนี้ก็คือวิธีการฝาก แต่ถ้าคุณไม่มีเงินจริงๆย้ำนะขอคนที่ไม่มีเงินจริงๆแต่สมัครผ่านแล้วคำว่าสมัครผ่านแล้วคือตรงไหนครับตรงนี้ครับ คุณมาดูเมนูตรงกลางเนี่ยถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์เนี้ยแสดงว่าคุณสมัครผ่านแล้ว แต่ถ้ามันยังไม่ขึ้นนะครับคุณทำให้ผ่านก่อนเพราะว่า ขั้นตอนนี้ มันอาจจะต้องให้คุณกรอก รหัส คือตั้งรหัส OTP ตั้งรหัส PIN ในการเอาไว้เข้าสู่ระบบหรือเอาไว้ถอนเงินนั่นเองนะครับทุกคนแล้วมันจะให้เราตอบคำถามเล็กๆน้อยๆคุณก็ตอบไปเลยนะครับเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจยังไงหรือทำไม่เป็นยังไงจริงๆเข้ามาที่กลุ่มนะครับไม่ต้องอายไม่ต้องเขินถ้าเขินอายให้ทักส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับผมมีเฟซส่วนตัวให้มีไลน์ส่วนตัวให้นะครับก็คือกดด้านล่างวิดีโอมันจะมี contact ให้เลยนะครับโอเคนะก็คือ รีบนะครับ รีบทำรีบสมัครนะครับ รีบทำเพราะว่ามันจะหมดเขตภายในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ ถ้าหมดเขตคุณจะไม่ได้รับหุ้นแล้วนะ ย้ำ หรืออาจจะ มีนโยบายในการ ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยต้องรอติดตามนะครับ ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปว่าเขาจะปรับเปลี่ยนให้น้อยลงหรือมากขึ้นนะครับ ดังนั้นคนที่สมัครก่อนหน้านี้ เขาอิจฉาพวกเรานะเขาอิจฉาพวกเราที่มาถูกเวลาถูกจังหวะที่ได้หุ้นฟรีแบบ เติมเงินเพียงแค่ 10-20 บาทอะได้หุ้นมาประมาณ 11 ดอลลาร์ตีเป็นมูลค่าประมาณ 400 บาท เห็นไหมครับทุกคน คือมันเป็นโอกาสของเราอะถามว่า บางคนอาจจะกลัว เห็นธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจที่ออกข่าวต่างๆ ก็เลยกลัวนะครับทุกคนไม่ต้องกลัว อันนี้คือให้ทุกคนศึกษาก่อน แล้วทางระบบเอง เขามีบริษัทมีเพจ มีสถานที่ตั้ง นะครับชัดเจนถูกต้อง ถ้าคุณอยากรู้เข้าไปที่กลุ่มเลย เดี๋ยวผมจะโพสต์เพราะว่ามันเป็นข้อมูลเยอะมากๆ คุณจะได้รู้นะครับ คุณจะได้รู้นะครับ บางข้อมูลมันไม่สามารถเผยแพร่ได้ เช่น อาจจะเป็นงบการเงินอะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันไม่สามารถเผยแพร่กันได้ ก็เข้าไปในกลุ่มเพื่อศึกษาเรียนรู้ว่าบริษัทมีจริงไหม มีผู้บริหารจริงไหม มีพนักงานจริงไหม มีสำนักงานจริงไหม มีเพจบริษัทจริงไหมอะไรต่างๆเงี้ย ผ่านกลตจริงไหม เนี่ยคำถามหลายๆคำถามเนี่ยที่คุณอยากจะถาม ถามไปในกลุ่มเลย ถามไปได้เลย เดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับ ดังนั้นใครที่ ผ่านแล้วนะครับ แต่ มีเหตุผลบางประการ 1 อาจจะไม่มีเงินจริงๆ ไม่มีเงินฝากเพื่อที่ยืนยันตัวตนจริงๆ ทักมา 2 กลัว 3 อาจจะยังไม่มั่นใจก็คือทักมาก่อนได้ นะครับ คือมันเป็นโอกาสของทุกคนแล้วอ่ะ ทุกคนก็คือเวลาเนี้ย คือคนที่สมัครก่อนหน้านี้เขาไม่ได้รับกิจกรรมเนี้ยเขาเสียดายมากๆนะ คือเขายืนยันตัวตนไปก่อนแล้ว นะครับ ดังนั้นถ้าคุณปล่อยให้โอกาสมันเลยไปจนถึง 29 พฤศจิกายน คือโอกาสที่คุณจะได้รับหุ้น 400 บาทเนี่ย ไม่มีแล้ว หรืออาจจะน้อยลงหรืออาจจะมากขึ้น อันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่สามารถรู้ได้ แต่ตอนเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า มันเป็นจังหวะที่ดีแล้วอะ แต่ผมมองว่าอนาคตอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือผม ไม่สามารถ เดาล่วงหน้าได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่เจ้าของบริษัทเนาะ คือต่อให้ไปถามบริษัทเขาก็อาจจะตอบว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตบริษัทอาจจะแบบ มีนโยบาย หรืออาจจะยังไม่มีนโยบายก็ได้ อันนี้คือในความคิดของผมนะครับ เพราะว่าผมเคยเจอประสบการณ์ที่ผ่านมา เวลาถามไปปุ๊บ ถ้ามัน ตอบไม่ได้เขาก็จะเลี่ยงตอบประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละครับทุกคน โอเคนะ ง่ายๆเลย โอเคนะครับทุกคนก็ ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับวิดีโอหน้าผมจะมาถอนเงินแล้วนะครับ เพราะว่า หลายคนถามมาว่ามันถอนเงินได้จริงหรอพี่เต้อะไรอย่างเงี้ย คือหุ้นที่เราได้มามันถอนได้จริงหรออะไรประมาณเนี้ยโอเคนะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะ มันจะต้องรอ 1 เดือน แต่มันไม่ต้องรอนะครับ บางคนเนี่ยทำผ่านไวก็ได้รับไวนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันได้รับมาแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับ เสร็จสิ้นนะครับ ผมได้รับมา เนี่ยครับ NVIDIA ผมได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยมันจะขึ้นว่าเสร็จสิ้น แต่ถ้ามันยังไม่ขึ้นเสร็จสิ้นมันจะขึ้นแบบนี้ครับ อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ระหว่างการดำเนินการขึ้นแบบเนี้ย อันเนี้ยผมก็รอ จริงๆอ่ะผมรอ 3 อันเนี้ยมันจะเข้ามาก่อนนะครับ มันเข้ามาก่อนเพราะว่า จะได้ถอนทีเดียวทั้งหมดจะได้ไม่ต้องแยกถอนนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้ามันขึ้นว่าเสร็จสิ้นคุณสามารถถอนได้ แต่ถอนยังไงนั้น ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ